ขั้นตอนการเฮ็ดนี่ปรับสภาพพื้นที่ให้เรียบร้อยก่อนแล้วเฮาก็เทพื้นระบบน้ำเข้าน้ำออกเฮาต้องวางแผนไว้ก่อนน้ำออกก็สิมาฝังไว้อยู่ข้างล่างนะครับก็สิออกมาตรงนี้นะครับนี่
ครับ อ๋อ อันนี้คือชุดทอ
ครับ
น้ำเขาน้ำออก
ครับ
เราเทปูนเทหยังสูงส่ำใดนี่พ่อ
อันนี้เทแค่7 เส้นเทพื้นเรียบร้อยแล้วนะครับ สันไทยนี่มันสิมี2เปียงแล้วเฮาก็มาประกอบกันหลังจากที่เฮา ประกอบแล้วเฮาก็ยกเข้าไปไอ้ที่เฮาเตรียมไว้เนาะพื้นที่ที่เฮาเทปูนเตรียมไว้เฮาจังเอาปูนนี่นะครับ
ครับ
มาโป้อีกทีนึงด้านนอก
อ๋อโป้ขอบมัน
นะตรงขอบเนี่ยครับยาบ่ให้มันซึมนะครับด้านนอกด้านในขอต่อของไอ้ตัวทาบกันเนี่ยเพราะมันเป็น2ชิ้นเนาะเฮาต้องยิงซิลิโคนซะก่อนเอาซิลิโคนยิงยาข้างในซะก่อน
ครับ อืม ครับ
นี่นะครับ
ครับ นี่ห้อยต่อมันนี่
ตัวนี้นี่ห้อยต่อนี่ครับนี่ตัวนี้มาฮอดตรงนี้เนาะประมาณ20ถึง25เส้นนี่เนาะ
ครับ อืม เอาเกยกันนิดหน่อย
เฮายิงซิลิโคนไว้ข้างในก่อนแล้วจังค่อยแปะกัน
ครับ
พอแปะกันแล้วบัดนี้เฮาก็สิมีกาวเทปคือกาวขี้หมานี่ไหมมาติดปืด
ครับ
ข้างในนะครับข้างนอกบ่ต้องติดข้างในทีนึง
นี่นะครับ
แล้วทาด้วยยางมะตอย
อันนี้ก็สิเป็นรอยต่อข้างนอกเนาะนี่เนาะ
นี่ไล่ต่อข้างนอก
ครับเอายางมาต่อยท่า
ถ้าเราก็ยิงสกรูยึดใส่ไม้ไว้ไอ้ตัวหนึ่ง
ครับ
นะครับยิงสกรูยึดไว้นิดนึงนะครับเพื่อบ่ให้มันขยับเขยื้อนให้มันแจบกันดีขันบ้านเฮาภาษาบ้านนอกเฮาเนาะมันก็สิมิดจริงๆนะครับมันก็สิบ่ซึมนะครับ
อืม